สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับเลยนะครับก็มาพบกันนะครับสลับในที่ในคลิปนี้นะครับก็จะไปในสูตรเนาะอ่ามีสูตรไหนที่เข้าที่หลุดบ้างมาดูกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าท่านไหนในงวดที่แล้วนะครับใครเป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงนี่นะครับเราก็จะได้นะครับในชุดแบบนี้ไปเม็ดเดียวคู่เดียวเลยนะครับเสียดายสามตัวห้าเจ็ดสามเนาะมันน่าจะออกเป็นสี่ห้าเนาะสี่ห้าเจ็ดสามไม่งั้นก็ได้สามตัวตรงๆแล้วนะครับอ่ะใครเป็นแฟนตัวยงก็จะได้ชุดแบบนี้ไปนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับมาดูในคลิปนี้นะครับอ่าสูตรสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ถือว่ามันยังมาในตัวเด่นอยู่เนาะลงงวดที่สองนะครับงวดแรกเข้าไปงวดที่สองไม่มามาแค่ในตัวเด่นนะครับสามกับสี่เนาะถ้ามันชนกันแบบนี้นี่เนาะมันก็ได้เลขวิ่งอยู่เนาะสามนะครับส่วนในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับไม่มาไม่มีเลยนะครับก็เข้าไปสี่งวดติดแล้วเนาะอืมนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับเนาะหลุดซะแหละนะครับเนาะสูตรนี้ส่วนสูตรสามตัวนี่นะครับสูตรสามตัวนี่ก็ถือว่านะครับมันมันไม่มาตัวเด่นก็ยังมาอยู่เนาะอ่าก็ยังมีในเด่นเจ็ดอยู่นะครับในตำแหน่งตรงเนี้ยก็ยังเข้าในตัวเด่นดีอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่างวดก่อนมันหลุดเนาะในตำแหน่งตรงนี้อ่านะครับอืมหรือว่าต้องสูตรสามตัวนี่หรือว่าต้องเพิ่มมาอีกเนี่ยนะครับเริ่มจะสามตัวเริ่มจะไม่เข้าแล้วนะครับเนาะแล้วก็ในคลิปนี้อ่ะมาดูในสองสูตรนะครับมาดูในสองสูตรนะครับสูตรที่สูตรนี้นะครับเนาะอืมสูตรสองตัวสูตรนี้ก็ก็มีในตัวเด่นอยู่เนาะอ่าเด่นสามนะครับแล้วก็จะมาดูในอีกสูตรหนึ่งนะครับนี่สูตรนี้เข้านะครับน่านะครับพอสูตรนี้เข้าเนาะอ่านี่แหละนะครับสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับเข้าเข้าหลุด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 เข้าเข้าเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเรามาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับสูตรที่เข้าเนาะอ่านะครับก็ผลที่ออกนะครับหกตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สาม ศูนย์นะครับห้า สี่ เจ็ด สามเนาะเออมันน่าจะออกเป็นสี่ห้าก็ไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> สลับกันหลักเดียวเนาะโอ้ยนะครับสามตัวเนาะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะครับเนาะเอาวันนี้แหละนะครับวันนี้แหละมือนี้แหละนะครับเนาะงวดนี้แหละวันที่ยี่สิบนี้แหละนะครับขอให้มาแล้วกันนะครับมาดูขั้นตอนสูตรนะฮะก็จะนำสาม ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สามนะครับเนาะอ่ะก็สำหรับนะครับในที่ในสูตรหาตัวเด่นสองตัวกันก่อนนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ใน หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนี่คูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับหลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สองหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับศูนย์คูณอะไรนะครับก็จะเป็นศูนย์เนาะเจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับสาม สองเป็นหกนะจับบวกกันนะครับได้ศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์เนาะอ่าตรงนี้บอกให้เพิ่มแต้มจากศูนย์ก็จะเป็นหนึ่งนะครับส่วนในเด่นสี่ตัวนะครับเรานำในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับเนาะเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะก็จะเป็นเจ็ดเราจะนำเจ็ดตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้มเป็นแปดลดแต้มมาก็จะเป็นหกแล้วก็ห้าก็จะได้นะครับในที่ในห้า หก เจ็ด แปดมาจับกันนะครับกับในศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งจะเข้าไหมนะครับในงวดนี้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดก็จับคู่ไปก็จะได้นะครับในที่ในศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับจะเข้าอีกไหมนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับก็เจ็ด สามตรงๆนะครับอืมสูตรนี้มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะนะครับแต่แต่แต่ตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นก็ถือว่ายังยังมียังมาอยู่นะครับเนาะอ่าล่าสุดนะครับหรือจะมาจับชนกันนะครับกับในสูตรนี้นะครับเนาะอืมสูตรนี้ก็เข้าแค่ในตัวเด่นสามนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับเนาะสาม ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สามนะครับก็อ่ะตัวเจาะไม่มาตัวเด่นก็ถือว่าเอาก็ยังมาก็ยังดีดีกว่าไม่มีสักตัวเลยนะครับเนาะมาสามงวดก่อนไม่มีงวดนี้ก็ยังมาห้าอยู่เนาะเนี่ยสี่ตัวเนี้ยนะครับอ่ะมีโอกาสที่จะมาเป็นตัวเด่นนะครับเนาะอืมเป็นเด่นบนด้วยเนาะนะครับในสูตรนี้อ่ะมาดูในงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดอ่าทำจนกระดาษหมดแล้วนะครับผลในงวดที่แล้วนะครับก็เป็นสาม สาม ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สามอ่ะโอเคนะครับหาในตัวเด่นสองตัวกันก่อนแล้วก็จะนำนะครับในที่หลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับอ่ะสาม แปดนะครับก็คูณกันตรงนี้ก่อนนะครับเนาะสาม แปดนะครับก็จะได้นะฮะในที่ในยี่สิบสี่นะครับได้เหรียญแล้วตัวแรกก็คือสี่นะครับส่วนในหลักหมื่นนี่เราจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็ห้าเนาะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับจับบวกกันก็จะเป็นศูนย์เนี่ยนะเด่นศูนย์นะครับสองตัวเด่นเด่นเลยก็คือเด่นสี่กับเด่นศูนย์ส่วนตัวที่จะมาจับเนี่ยฮะในหลักแสนนี่เราจะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนี่หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ สามเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะ สามแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับสามห้าเป็นสิบห้าเนี่ยก็จะได้นะครับสี่กับศูนย์เนาะ ก็ จะมาไหมนะครับสูตรนี้จะมาไหมนะครับสี่กับศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดห้าหนึ่งสี่เจ็ด ห้านะครับ อ่ะนี่แหละนะครับแล้วก็ ถ้าจับมาชนกันนะครับทั้งในสองสูตรนะครับสูตรเมื่อกี้ด้วย นี่นะครับจับชนกัน งวดที่แล้วมันชนในตรงเนี้ยชนสามเนาะล่าสุดนี่ชนเจ็ดอ่ะแสดงว่างวดนี้จะมีเด่นเจ็ดกับห้าหรือเปล่านี่มีชนเจ็ด เจ็ด ห้าเนาะเออหรือจะเน้นๆเจ็ดกับห้านะครับในที่ในเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเพราะว่างวดก่อนอ่ะชนสามนะสามก็มานะครับแต่ครั้งก่อนนี่ชนเจ็ดแปดเก้าเนาะเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะ ก็ไม่มามันชนกันเยอะหรือเปล่ามันไม่มานะครับเนาะ วันนี้ชนศูนย์ ชนชนศูนย์ก็ศูนย์ไปออกหกตัวเนาะ ชนห้า เลยหลังๆนี่มันชนกันมันมาเนาะอ่าห้ากับเจ็ดนะครับเนาะอ่ะเด่นๆไว้แล้วกันนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันหรือจะรอนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นๆนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีกันอีกนะครับสูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะขอให้มาอีกแล้วกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครถูกหวยกันบ้างนะครับในงวดที่แล้วนะครับคำคอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะอย่างน้อยๆว่าเออนะครับที่ผมทำเลขไปยังมีคนถูกหวยกันอยู่นะครับก็จะได้อ่านคอมเมนต์นะครับเนาะผมก็อ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะอ่านะครับอ่านมาเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับใครถูกหวยนี่ก็เม้นต์มาเด้อนะครับจะได้รู้เนาะเออว่ามีคนถูกหวยอยู่นะครับเฮ็ดไปมีคนถืออยู่นะครับเนาะ ก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการไปหาสูตรหาตัวเลขในงวดถัดๆไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ